หลายๆคนทราบไหมครับว่า ไฮดรอลิคคืออะไรนะครับ ไฮดรอลิกก็คือการ
การเปลี่ยนพลังงานจากของไหล ให้เป็นพลังงานกล
ก็จะคล้ายๆในรูปแบบของตัวระบบ pneumatic นะครับ ซึ่งตัว pneumatic เนี่ยตัวกลางที่ส่งผ่านนั่นก็คือ ลมนะครับผม
ในส่วนของไฮดรอลิกนะครับ ก็จะ ส่งแรงนะครับ ของของไหลเนี่ยในรูปแบบของ ความดันหรือแรงดันนั่นเอง ซึ่งเราก็รู้ทราบกันดีอยู่แล้วว่าแรงดันที่กระทำ ในของไหลไฮดรอลิกเนี่ย ก็จะเท่ากันในทุกๆส่วนตามทฤษฎีนะครับ ก็จะเท่ากันในทุกๆส่วนของท่อทางปิดนั้นๆนะครับ เมื่อมันกระทำต่อพื้นที่ก็จะเกิด แรงขึ้นมานั่นเองนะครับผม เราก็นำแรงนั้นไปใช้งาน ในส่วนของระบบไฮดรอลิกเนี่ยความดันที่กระทำต่อ กระบอกไฮดรอลิกนะครับ ก็จะออกไปเป็นแรงหรือมอเตอร์ไฮดรอลิกก็จะออกไปเป็นแรง นั่นเองนะครับ